คุณพยัคฆ์น้อยมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านภูมิธรรมบอกว่ายื่นยุบสภาไปแล้วแต่คุณอนุทินเนี่ยแถลงจัดตั้งรัฐบาลครับมันจะไปยังไงครับบ้านเมืองนี้ครับ
ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขายื่นไปตั้งแต่เช้าเมื่อวานแล้ว
ครับ
ก็ ก็คุณอนุทินก็ทำตามเขาเรียกอะไรอ่ะ มารยาทของมิตรมิตรไมตรีกันอ่ะมิตรไมตรีใหม่อ่ะเอางี้ดีกว่า นะครับก็ พรรคอะไรพรรคประชาชนเขามีมติแล้วนี่ ถูกไหมล่ะ
อ่ะครับ
ยึกยักยึกยักอยู่สามวันถามคนในพรรคถามสมาชิกพรรค คุยกันอยู่สามวันเมื่อเช้าเขามีมติแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
สนับสนุนเออเขามีมติสนับสนุนคุณอนุทิน คุณอนุทินก็ต้องแถลงไปตามเกม ไปตามมารยาททางการเมืองนะครับเพราะคุณอนุทินเนี่ยก็เป็นฝ่าย นะครับคุณคุณอนุทินเป็นฝ่ายวิ่งไปหาพรรคประชาชนถูกไหมล่ะ
ครับ
นะครับอยากจะได้เสียงเข้ามาสนับสนุนเป็นนายกแต่นี่พรรคประชาชนก็คิดแล้วคิดอีกเนี่ยเขาก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับก็ต้องรอดูกระบวนการครับเพราะอย่างที่ผมพูดเนี่ย ยื่นยุบสภาไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเช้าเมื่อวานแล้ว
เมื่อวานเลยเหรอคือไม่ไม่ใช่วันนี้หลังเขาแถลงแล้วยุบนะ
ไม่ นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวันนี้เอาว่าเช้าเมื่อวานกันแล้วกัน
ครับ
นะครับยื่นไปตั้งแต่เช้าเมื่อวาน ยื่นก่อนที่พรรค พรรคประชาชนเนี่ย ยังไม่มีมติมากันแล้วกัน เมื่อวานนี้เย็นวานเย็นค่ำเนี่ยก็ยังไม่มีมติที่ชัดเจนนะ
ครับ
ตอนแรกตอนแรกก็บอกว่ามีแล้วตอนหลังก็บอกไม่มียังไม่มี ก็คือสรุปว่ามีเมื่อเช้านี่แหละถูกไหม
ครับ
นะครับในขณะที่เขายื่นไปเมื่อวานแล้ว นะครับชัดเจน
อืม
นะครับก็ยื่นยุบสภาไปตั้งแต่วันที่สองใช่ไหมเมื่อวานก็คือวันที่สองเช้าวันที่สอง
ครับ
ก่อนที่พรรคประชาชนจะมีมติกันแล้วกัน ก่อนที่คุณอนุทินจะมานั่งแถลงวันนี้ก็แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ก็คุณอนุทินเนี่ยไปคบเด็กสร้างบ้านเนี่ยเก่ง
อ้าวยังไงครับ
ก็ประชุมกันสามวันน่ะถามสมาชิกพรรคอีกอ่ะโลเลไปโลเลมา
ครับ
ช้าไงอ่ะ เขาก็ต้องยื่นยุบสภาก่อนที่
อืม
เออถ้าตัดสินใจเร็วเงี้ยมันก็มันก็ไม่เสียรังวัดขนาดนี้อ่ะก็เนี่ยเขา มีมติ หลังเขายื่นยุบไปแล้วเขายุบตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ ก็คุณมาแถลงวันนี้พรรคประชาชนว่าจะสนับสนุนคุณอนุทิน
แต่
เขาก็ยื่นไปตั้งแต่เมื่อวานไงอ่ะก็คุณประชุมกันสามวันน่ะ นะครับอย่างที่ผมบอกแหละ
ครับ
ก็มันก็ก็ต้องดูนะว่าคุณจะได้คุณอนุทินจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ผมไม่รู้ขั้นตอนหลังจากนี้
ครับ
เออผมไม่รู้ขั้นตอนหลังจากนี้ นะครับแค่นี้แหละมันก็มีสองทางนี่แหละว่าหนึ่งเขายื่นไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วยื่นยุบสภา เป็นพระราชอำนาจ นะ
ครับ
เออแล้วคุณอนุทินคุณ จะแถลงอะไรก็ว่าไปไม่ไม่ไม่ได้ห้ามปรามอะไร ไม่มีใครว่าอะไรพรรคประชาชนจะมีมติไงเมื่อเช้านี้ ก็ว่าไปตามเรื่อง นะครับ ก็พูดได้แค่นี้เดี๋ยวรอดูครับก็อย่างที่ผมพูดเนี่ย ก็รอดูว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
ครับแสดงว่า
ครับผม
ทางพรรคเพื่อไทยก็สับขาหลอกเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อวานเหมือนว่าจะหลุดหลุดออกมาจากคุณสรวงศ์แล้วนะแต่แต่ว่าเขาก็สับขาหลอกประชาชนเหมือนกันใช่ไหม
ครับ เออจะว่าอย่างนั้นไม่ถูกหรอกนะครับมันก็เขาก็ต้องทำตามให้มันเขาเรียกอะไรใครใครถือว่าเขาก็ต้องทำให้เขาได้เปรียบทางการเมืองนะครับได้เปรียบทางชั้นเชิงการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะครับเขาก็ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มพรรคประชาชนจะไปอย่างนั้นไง
ครับ
นะครับแนวโน้มเนี่ยเขาประเมินแล้วเนี่ยพรรคประชาชนยังไม่รู้ตัวเองเลย นะว่าจะควรจะไปไหนเขารู้ว่าคุณจะแนวโน้มไปไปหาคุณอนุทินเนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ ตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้แล้วแล้วคุณยังไม่รู้ตัวเองเลย เขาก็ชิงยุบสภาก็เป็นอำนาจของเขาผมว่าผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นด้วยนะกับการยุบสภานะ นะครับ
อืม
นะครับผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นด้วยก็เลือกตั้งกันใหม่ นะครับก็ไปออกสิทธิ์ใช้เสียงกันใหม่ นะครับก็เนี่ยก็เป็นตาประทับของพรรคประชาชนไปกันแล้วกันว่าเที่ยวหน้าเนี่ยคุณจะคุณก็พร้อมแบกคุณอนุทินอีกแหละ ถ้าหัวหน้าพรรคของคุณเป็นนายกไม่ได้ถ้าคุณชนะมาเนี่ย ถูกไหม
อันนี้มองข้ามช็อตเลยนะ
เออมองข้ามช็อตไปเลยก็เนี่ยเป็นเป็น ผมพูดใช้ภาษาจริงๆนะ ทิ้งไพ่โง่จริงๆอ่ะ คนเล่นไพ่เขาเรียกทิ้งไพ่โง่
ยังไงครับขยายความหน่อยครับ
ก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแถลง สนับสนุนคุณอนุทินหลังเขา ยื่นยุบสภาไปแล้วเนี่ย ตีโง่ไงตีไพ่โง่ไง
อืม ครับ
เออเขาก็ไปใช้หาเสียงได้ว่าเที่ยวหน้าเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะลงเรือกับคุณอนุทินคุณธรรมนัสพลเอกประวิตรอ่ะเข้าใจไหม
ครับ
แล้วคุณแถลงจะสวยหรูเลยเอ้ยต้องรีบจับมือคุณอนุทินเดี๋ยวสกัดคนนอกกลัวอำนาจเดี๋ยวมีไอ้พวกขี่ม้าขาวมาอีก กลัวพลเอกประยุทธ์จะมา แถลงหล่อเลยกลัวพลเอกประยุทธ์จะมาเลยต้องรีบจับมืออนุทินธรรมนัส พลเอกประวิตร กลัวพลเอกประยุทธ์จะมาแต่ตอนนู้นเนี่ยอยากจะให้ โหวตนายกกันไปเรื่อยๆให้พลเอกประยุทธ์อยู่ไปอีกสักสิบเดือน เออตอนนั้นไม่กลัวพลเอกประยุทธ์อยู่ ตอนนี้กลัวพลเอกประยุทธ์จะมา รีบ จับมือคุณอนุทินเลย ก็เขาเขาเขาเนี่ยตอนเขายื่น ยื่นอะไรแหละยื่นยุบสภาเนี่ยเขายังไม่รู้เลยคุณจะตัดสินใจยังไงถูกไหมเก่ง
ครับ
เออไม่เย็นวานเนี่ยยังยึกยักกลับไปกลับมาผมเห็นข่าวเนี่ยเปลี่ยนหัวกันหลายที่เลยนะเก่งนะ
อ่าใช่
ถูกไหม
ครับ
เออเย็นวันวานเนี่ยเย็นหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยผมเห็นข่าวหลายสำนักเปลี่ยนหัวกันวุ่นเลยไอ้คนของพรรคประชาชนก็แก้ข่าวกันวุ่นโอ้ยยังไม่มีมติ ก็คุณยังไม่รู้ตัวเองกันเลยไงคุณเถียงกันเขาเรียกอะไรเป็นพรรคที่ไม่มีผู้ใหญ่ในพรรคมันก็เลยเสียงเท่ากันหมดไง ก็ถกเถียงกันสามวันน่ะเถียงกันไม่รู้จะเอายังไงดีเฮ้ยลองถามสมาชิกพรรคดูหน่อยเป็นไงวะ ก็สามวันเขาก็เลยยุบยื่นไว้ตั้งแต่เช้าเมื่อวานเนี้ย ก่อนที่คุณจะมีมติออกมาเนี่ยอย่างนี้แสดงว่าคุณต่อไปเนี่ยคุณก็คุณก็คุณก็พร้อมจับมือกับอนุทินเลยนะเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะผมไม่ได้มองว่าผิดอะไรนะ
ครับ
แต่การเมืองมันจะไปอย่างนั้นในอนาคตเนี่ย คืออนาคตถ้าพรรค พรรคอะไรพรรคประชาชนมีปัญหาหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นนายกไม่ได้อีกเนี่ย คุณพร้อมที่จะไปกับคุณอนุทินนะคุณธรรมนัสนะถูกไหม
อืม
ก็ผมถึงบอกกับใครหัวหน้าพรรคตอนเนี้ย เท้ง
อ่าครับ
เท้งเดี๋ยวมันก็ต้องต้องดันเท้งเนี่ย ดันคุณเท้งเนี่ย มาเป็นแคนดิเดตนายกถูกไหมเก่ง
อ่าใช่
เอาแล้วจะเอาใครไปอีก ผมยังมองไม่เห็นนะไม่รู้เขาจะเอาใครนะเพราะคุณพิธาไม่ได้อยู่แล้วคุณธนาธรก็ยังไม่หมด ไอ้ไอ้สิบปีอ่ะยังไม่ครบ
ครับ
เอออ่ะอย่างน้อยอ่ะผมมองว่าเท้ง เอาไหมมาด้วยไหมแคนดิเดตนายก เพราะคงผมว่าเขาคงไม่เสนอคนเดียวแล้วถูกไหม เอาไหมมาด้วยไหมเอาวิโรจน์มาด้วยไหมแคนดิเดตนายกสามคนเลย แล้วสามคนเนี่ยมันคาอยู่ในปปชเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเก่ง
ครับ
ถูกไหมล่ะที่นี่ผมพูดตามอารมณ์ไหมเนี่ยผมพูดมีเหตุมีผลหรือผมพูดไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยก็พวกคุณยี่สิบห้าคนยังคาอยู่ในปปชเนี่ย ถูกไหม
อืม
คดีหนึ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองพวกคุณเนี่ยผมถามแล้วแล้วใครจะมาเป็นแคนดิเดตคุณน่ะผมถามแค่นี้เอาในพรรคก่อนเนี่ย วนอยู่พวกนี้แหละ เท้ง ไหมหรือเปล่า หรือโลดหรือเปล่าก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าทั้งสามคนเนี่ยมันมีคาอยู่ในปปชไงเก่งไง
ครับ
แล้วถ้าเป็นนายกไม่ได้คุณก็พร้อมไปอนุทินอีกแก ถูกไหมล่ะ
อืม
อันเนี้ยวันนี้คุณแถลงอยู่หยกๆเนี่ยคุณจะสนับสนุนเป็นนั่งร้านให้คุณอนุทินเขา ก็ทั้งทั้งที่รู้ว่าหลังคุณอนุทินก็มีทั้งผู้กองธรรมนัสทั้งพลเอกประวิตรทั้งคุณสุชาติชมกลิ่น คุณก็เป็นนั่งร้านให้เขาก็แสดงว่าหลังเลือกตั้งแล้วถ้าคุณเป็นนายกไม่ได้คุณก็พร้อมหนุนคุณอนุทินเป็นนายกซึ่งผมก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะ ถูกไหมล่ะ ผมไม่ได้บอกว่าผิดกติกานะ
ครับ
เออแต่ผมมองว่าทางมันจะไปอย่างนั้นไง ถ้าพรรคคุณเป็นได้ที่หนึ่งแล้วคุณเป็นนายกไม่ได้เดี๋ยวคุณก็ต้องหนุนอนุทินอยู่ดีอะ ไหนๆก็หนุนแล้วไงก็เลือกตั้งคราวหน้าก็หนุนมันจะเป็นไรแหละผมไม่ได้ว่าเขาเสียหายไม่ได้ว่าเขาผิดอะไรนะ
อ่ะ
แล้วก็ไม่ได้มองคุณอนุทินผิดอะไรนะ
ก็ตามกลไกนะ
เออก็ตามกลไกผมมองว่าเออถ้าถ้าหัวหน้าพรรคแคนดิเดตนายกของประชาชนเนี่ยถ้าก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วแคนดิเดตนายกเขามีปัญหาเนี่ยเพราะมันมีคดีคาอยู่ไง หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ครับ
ยี่สิบห้าคนเนี่ยมันตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยผมว่าวนยังไงเนี่ยมันไอ้แคนดิเดตนายกรอบเนี้ยผมว่าก็อยู่ในกลุ่มยี่สิบห้าคนที่ติดคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละเก่ง คุณว่าไหมล่ะ
ก็มีทั้งสองฝั่งเลยครับคดีครับ
เออ เออถูกไหมล่ะ เออแล้วอย่างเนี้ยคุณทิ้งไพ่โง่มาใบสุดท้ายเลยเขายุบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วยื่นยุบเมื่อวานแล้ว ยื่นยุบก่อนคุณยังเถียงกันเถียงกันในพรรคไปจบ นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูครับดูกระบวนการขั้นตอน หลังจากยื่นทูลเกล้า ยุบสภาไปแล้วเอาพูดแค่นี้
อืม เดี๋ยวรอขั้นตอนนะ แล้วก็เดี๋ยวรอไอ้ไอ้วิปสองฝ่ายด้วย
ครับผม
เขาจะกำหนด
ครับผม
วันเลือกนายกหรือว่าเขาจะชะลอไว้ก่อน แต่ว่า
ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ คุณพยัคฆ์น้อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางพรรคส้มเนี่ยเขาตัดสินใจล่วงหน้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ มาสักพักหนึ่งแล้วแหละเขาจับสัญญาณจากที่ผู้กองธรรมนัสกับคุณสุชาติเนี่ยเขายอมทิ้งเพื่อไทยไปอยู่กับคุณอนุทินแสดงว่า ทาง พรรคคุณอนุทินเนี่ยก็ต้องมั่นใจแล้วว่าส้มเนี่ยจะมาทางเขา อันนี้มองยังไงครับประเด็นนี้
ก็มองยังไงก็แล้วแต่มันยังไม่มีมติออกมาไง
ครับ
ถ้าพูดกันไปก็อย่างที่เราพูดกันเมื่อวานเนี่ยเขาเสียงแตกนะพรรคประชาชนเนี่ย เขาเสียงแตกตอนแรกเป็นสามสามเสียงนะ อาจจะไปช่วยเพื่อไทยถูกไหม สองมาช่วยคุณอนุทินสาม ไม่ช่วยใครเลยดีกว่า มันเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยสามเสียงเนี่ยเมื่อวานเนี้ย
ครับ
ถูกไหมล่ะ เออจนสุดท้ายเนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่มันได้ข้อสรุปเมื่อเช้าเนี้ย เออเอาเอาอัปเดตเมื่อเช้านี้กันแล้วกันอย่าไปพูดถึงอดีตเลย
ครับ
เออก็เช้านี้เขามีมาอย่างนี้แล้วอ่ะ ครับผม
อ่ะ แล้วคราวนี้โอเค ทาง คุณภูมิธรรมเนี่ยยื่นยุบสภาไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวรอกระบวนการ ประเด็นต่อมาหลายคนคาใจมาก
ครับ
ในส่วนของงูเห่าใช่ไหมสตางค์
ค่ะ คือหลังจากนี้อะค่ะ คุณพยัคฆ์น้อยมันจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะมีการดึงงูเห่า แล้วก็คุณพยัคฆ์น้อยประเมินค่าหัวสสงูเห่า รอบนี้หนักกี่กิโลคะ
เขามองว่ามีคนอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
เอาเหรอ
เอางี้ดิเออไอในห้าคนเนี่ยในห้าคนงูเห่าเนี่ยมีคนอยากเป็นอยากเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร
อ่ะ พอเดาได้นะ
เออ จะแจกกล้วยกันกี่หวีเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆแต่เขาลือเขาลือกันในวงไพ่ว่าแจก
ครับ
กล้วยคนละสิบหวีสิบหวีสิบหวีให้กล้วยนะไปตัดกล้วยมาจากที่ไหนไม่รู้สวนที่ไหน
ครับ
นะเขาลือกันไม่รู้จริงเท็จประการใดผมก็ไม่รู้นะ เขาลือกันในวงไพ่ ผมไม่เล่นไพ่หรอกแต่ว่าไอ้คนอยู่ในวงไพ่กับไอ้พวก เหล่านี้เขามาพูดกัน ให้กล้วยกันแจกกล้วยกัน
ในห้าคนเนี่ยนะที่ที่ชิ่งไปอยู่กับพรรคน้ำเงินนะ
กล้วยสุกหรือกล้วย เออเออ นั่นแหละ เขาว่าเป็นสิบหวีอะให้กล้วยกันเป็นสิบหวีอะ กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยไข่กล้วยหอมผมไม่รู้นะ ไม่รู้ไปเอามาจากสวนไหน
ครับ
แต่ประเด็นมันคือนี่แหละมีคนอยากจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่รู้มันมีอะไรดี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม เอาอย่างนี้ต้องไปแย่งคุณท็อปวราวุธเลยดิเขาเขาเคยจองอยู่
ไม่ใช่นี่ก็นี่เออก็ไม่รู้ละแย่งใครกัน
แล้วคุณเฉลิมชัยใช่ไหม
เออก็คุณเฉลิมชัยแกเป็นอยู่นะก่อนหน้านี้ก็คุณนั่นแหละวราวุธอย่างที่เราว่านั่นแหละ
ครับ
แต่รอบรอบนี้มีคนก็ออกตัวแรงเลยเขาอยากเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ผมก็นึกโอ้นึกว่าอยากจะเป็นกระทรวงไหนกระทรวงทรัพย์นี่เอง
อืม
เขาคงได้เนี่ยเขาออกแรงขนาดนี้นะ นะผมได้ยินข่าว
ตัวหารมันน้อยด้วยนะไอ้ไอ้ไอ้รอบเนี้ยโควต้ารัฐมนตรี
เออ เออเออผมก็ได้ยินข่าวมาก็ไม่รู้เท็จจริงประการใดนะ ให้กงให้กล้วยกันเนี่ยแจกกล้วยกันเนี่ย เจ้าของสวนกล้วยกันมาอยู่ กับคุณอนุทินแล้วนี่
ครับ
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่เขาไอ้โทษทีงานนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของสวนกล้วยเดิมในอดีตนะเอางี้ดีกว่าเป็นเจ้าของสวนกล้วยรายใหม่กันแล้วกันผมพูดแค่นี้
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของสวนกล้วยในอดีต เป็นเจ้าของสวนกล้วยรายใหม่ นะครับ
อืม
เขาอยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงทรัพยากรเขาว่าอย่างนั้น
ครับ
ก็ลงทุนนี่แหละ
อ้าวแล้วแล้วเขาเคยฝึกงานเป็นรัฐมนตรีมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยไม่เคยเป็น ไม่เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนเลย
ครับ
แต่รอบนี้จะพาดชั้นเลยไงกระโดดเลยไง คิดว่าใช้กล้วยใช้กล้วยสัก
เออ
เอ่อ สี่สิบห้าสิบหวีแล้วมันจะได้ ต้องใช้กล้วยกล้วย กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าไม่รู้ แต่เขาบอกเขาโน่นแหละ เบื้องต้นเนี่ยคนละสิบหวีสิบหวีก่อน เขาอยากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร เดี๋ยวไปคุยกันนอกรอบเดี๋ยวผมจะบอกให้ใคร
อ๋อผมอย่างนี้ครับสงสัยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นจริงเนี่ยเขาจะคืนกล้วยกันไหมหรือว่าเขาจ่ายเขาให้กล้วยเป็นที่เรียบร้อยเขาไม่คืนกันหรือเปล่าถ้าเกิดคุณอนุทินไม่ได้เป็นนายก
ไม่ ไม่รู้ไปว่ากันเอง ไปว่ากันเองไปทวงกันเอง
เออ
นะ
ครับ
ไปทวงกล้วยกันเองเอารถมาขนกล้วยกลับบ้านไปเองกันแล้วกัน
อืม
แบกกล้วยกลับบ้านกันแล้วกัน
สิบโลนะ
เออ มันต้องมีเหตุมีผลนะ อยู่ๆมันจะ อะไรขนาดนี้
ครับ
เป็นเจ้าของเอาว่าเป็นเจ้าของสวนกล้วยรายใหม่กันแล้วกันไม่ใช่รายเก่า กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยไข่อะไรก็ว่ากันไป
ก่อนจะถึงจุดนั้นก็ต้องได้นายกชื่ออนุทินก่อนตามสเต็ปรอลุ้น
นะ เออตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะ มันก็ก็ก็ฟาวไป ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะเขาข้อตกลงเขา จะให้กันหรือยังให้เมื่อไหร่อะไรอย่างไรไม่รู้
อันนี้เรื่องจากวงไพ่นะอย่าไปคิดมาก
วง วงไพ่วงไพ่เขาพูดมา
<laughs>
พูดลอยลมมากับวงไพ่
แบบ
ผมไม่ได้เล่นไพ่แต่คนคนเล่นไพ่ในวงเนี้ยวงเดียวกันเนี่ยเขาพูดให้ฟังเมื่อวานนี้ผมก็ไปได้ข่าวมาเมื่อวานนี้
อ่า ครับ
นะ ปัญหาใหญ่คือนี่แหละเก้าอี้รัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์
อืม
ครับผมครับผม
กระทรวงทรัพย์นะก็เราก็ไม่รู้มีอะไรดีนะคุณพยัคฆ์น้อยก็เดี๋ยวรอตาม
อืม
step แล้วกันว่า
ครับ
คุณอนุทิน จะโดนคุมกำเนิดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปทีละ step แต่ว่าในส่วนคดีที่มันเดินหน้าไปแล้วอย่างเช่นฮั้วสวหรือเขากระโดงคุณพยัคฆ์น้อยอัปเดตให้ฟังทีละเรื่องหน่อยในส่วนฮั้วสวเนี่ยสรุปมันมันยังเดินหน้าต่อได้ไหมครับ
ครับ หัวสวเนี่ยไอ้ที่มันอยู่กับกกตเนี่ยเก่ง ผมบอกอย่างนี้นะ
ครับ
ผมขอส่งเสียงเนี่ยนะ ไปยังคุณอิทธิพรบุญประคอง นะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านอาจารย์สันทัศน์ สิริอนันต์ไพบูลย์ สองคนนี้ท่านหมดวาระแล้วนะ
อ่ะใช่
เพียงแต่ทำงานรอ กกตใหม่มา ถูกไหม
ครับ
แต่ท่านยังทำงานได้นะ ก็ฝากท่านเนี่ยฝากท่านอิทธิพรกับท่านสันทัศน์เนี่ย ขอให้ทำงานทิ้งทวนกันแล้วกันไอ้เรื่องหัวสวเนี่ย ขอให้จบภายในเดือนนี้กันยาเนี้ย เพราะ คณะ อนุกรรมการชุดที่เท่าไหร่นะตัวเลขยี่สิบหกป่ะยี่สิบ
ยี่สิบหกครับ
เอ่อยี่สิบหกเนี่ย เขาทำสำนวนรวบรวมอะไรมันค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะเก่งนะเท่าที่ผมทราบ
ครับ
ดังนั้น ฝากท่านอิทธิพรเนี่ย ทำงาน นะครับให้กับประชาชนให้กับลูกกับหลานเนี่ยให้เขาชื่นชม เอาว่าทำงานทิ้งทวนกันแล้วกันให้จบภายในกันยาเนี่ย คือคือ
กันยาเดือนนี้เลยนะ
เออนี่ประชาชนเนี่ยรวมทั้งผมเนี่ยนะผมบอกตรงๆนะประชาชนทั่วไปเนี่ยที่เขาติดตามไอ้เรื่องหัวสวรวมทั้งผมด้วยเนี่ย ผมไม่สบายใจนะถ้า ทั้งสองท่านเนี่ย จะทิ้งงานไว้เนี่ย ให้กกตใหม่ที่มันผ่านในการโหวตจากสวมาทำงานแทนท่าน เอางี้ดีกว่า ผมไม่สบายใจนะ ฝากท่าน อิทธิพรกับท่านสันทัศน์ไว้ด้วย ว่าประชาชนเขาไม่สบายใจหรอกถ้าจะมีไอ้กกตใหม่ที่มาจากการโหวตของสวเนี่ย มาทำงานต่อจากท่าน และท่านคิดว่าหัวสวจะจะไปได้ไหมเนี่ย จะล่มกลางทางไหม
อืม
ผมถึงฝากท่านเนี่ยฝากท่านอิทธิพรฝากท่านสันทัศน์เนี่ย ทำงานทิ้งทวนเถอะ ให้มันจบภายในกันยานี้ท่านรีบตั้งอนุกรรมการวินิจฉัยอะไรสำนวนเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดเนี่ยชุดยี่สิบหกเนี่ยเขาทำไว้เรียบร้อยดีแล้วแจ้งข้อหากันไปแล้ว ถ้าทำเนี่ยทำทันภายในกันยาเนี้ย เอาขึ้นมารีบพิจารณาชุดใหญ่ได้ทัน อย่ารอกกตใหม่มาผมไม่สบายใจจริงๆนะกกตที่จะผ่านการโหวตจากสวคุณก็นึกภาพสวเป็นใครอ่ะเก่ง
ครับ
มันโดมันโดนแจ้งข้อกล่าวหากันไปร้อยกว่าคนน่ะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนน่ะ
อ่ะใช่
เออแล้วจะมาโหวตกกตใหม่มาทำงานเกาหลังให้สวอีกเหรอเก่ง นะครับ
อืม
ฝากท่านอิทธิพรกับท่านสันทัศน์ ช่วยทำงานทิ้งทวนแค่นี้ผมไม่ได้ขออะไรท่าน นะครับ
อ่ะ
ฝากท่านทำงานทิ้งทวนเพราะผมและประชาชนเนี่ยไม่สบายใจถ้าจะต้องรอให้กกตชุดใหม่เนี่ยไอ้กกตคนใหม่เนี่ยที่ผ่านจะผมไม่รู้นะจะผ่านการโหวตจากสวหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
ครับ
แต่ถ้าผ่านมาเนี่ยการโหวตจากไอ้สวที่มันโดนคดีอยู่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคนเนี่ย ผมไม่สบายใจหรอกประชาชนเขาก็ไม่สบายใจหรอกเขาเขากลัวว่ามันจะจะล่มเขาอุตส่าห์ทำกันมาดีๆแล้วอะ ชุดยี่หกเขาอุตส่าห์ทำมาดีๆแล้วนะเก่งนะ
ครับ
เออ งั้นท่านช่วยดันให้จบเถอะ อย่าไปมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะหมดวาระเออผมพ้นวาระพ้นหน้าที่แล้วไม่เกี่ยวกับผม ไม่ใช่เขาไม่สบายใจเดี๋ยวกกตที่จะมาแทนท่านเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะเอางี้ดีกว่า ส่วนเรื่องไอ้อะไรนะ
เขากระโดง
เขากระโดง
ไอ้เดี๋ยวนะหัวหัวสวในส่วนของ
ดี เอส ไอ
ของ ดี เอส ไอ เนี่ยมันเป็นฟอกเงินกับอ้างยี่ใช่ไหม
ครับ
ผมมั่นใจว่าภายเดือนกันยาเนี่ยมาแน่
อ่ายัง confirm ภายในเดือนกันยานะ
ไม่แน่ ใครจะแจ็คพอตก่อนผมไม่รู้ คุณต้องได้รับหมายเรียกฟอกเงินและอ้างยี่แน่นอนจาก ดี เอส ไอ
อืม
ผมไม่กำหนดวัน แต่ภายในกันยาเนี่ยมาแน่
ครับ
จะเป็นใครบ้างเนี่ยไม่รู้ที่จะได้รับหมายเรียกไอ้ฟอกเงินกับอ้างยี่เนี่ยในคดีของ ดี เอส ไอ นะครับอันนี้คือเรื่องของหัวสวส่วนเรื่องเขากระโดง ก็เห็นได้ข่าวนี้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย การรถไฟแห่งประเทศไทยนะเขาจะมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ย ไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนของ ดี เอส ไอ ให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องผู้บุกรุกผู้ครอบครอง ที่ดินเขากระโดงรถไฟเนี่ย เพื่อให้ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับไอ้คนกลุ่มนี้เป็นคดีพิเศษ พรุ่งนี้
อ่ะแสดงว่าไม่รอกรมที่ดินแล้วนะ
พรุ่งนี้วันที่สี่
ครับ
เขาจะเล่นคดีพิเศษก่อน หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ดี เอส ไอ เขาลงพื้นที่ไปแล้ว
อ่ะใช่
เขาตรวจแล้ว สนามรถเนี่ยสนามไอ้โทษทีสนามบอลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสนามฟุตบอลนะ มีโฉนดบ้างไม่มีโฉนดบ้างห้าสิบไร่เนี่ยนะ
ครับ
มีโฉนดบ้างไม่มีโฉนดบ้างห้าสิบไร่สนามรถเนี่ยเขาว่าสร้างทับ ลำคลองสาธารณะ สนามแข่งรถ สร้างทับลำคลองสาธารณะ แล้วอะไรรู้ไหม ศาลฎีกาเนี่ย ท่านตัดสินตั้งแต่ปีหกสิบนะย้ำว่าปีหกสิบ เอ่อไม่ยอมออกจากพื้นที่ ถูกไหม ก็ลำวงกันมาตลอด ไม่ยอมออกมาจากพื้นที่แล้วเอาที่ดินรถไฟไปเช่าไปหาประโยชน์ นี่แหละมันเข้าข่าย คดีพิเศษ แล้วก็ปีอะไรล่ะถ้าจำไม่ผิดปีหกห้านะ สองห้าหกห้าก่อนเลือกตั้งเนี่ยก่อนเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย ก็โอนโฉนดกันไปมาพ่อพ่อลูกๆอะไรไม่รู้อะ เขาบอกว่าเป็นนิติกรรมอำพราง นะครับ
อืม
ศาลสั่งตั้งแต่ปีหกสิบแล้วไม่ยอมออกแล้วก็เอาที่รถไฟเนี่ยที่หลวงเนี่ย มาหาประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ก็เป็นคดีพิเศษเดี๋ยวพรุ่งนี้ ฝ่ายกฎหมายของการรถไฟเนี่ยแห่งประเทศไทยเขาจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษนี้ไทยให้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องในคดีพิเศษเรื่องเขากระโดง
ครับ
ครับผม
เอาแล้วสัปดาห์นี้ทันไหมถ้าเกิดว่าจะประชุมบอร์ดคดีพิเศษแล้วรับคดีพิเศษเลยหรือว่ามันต้องฉลับไป สัปดาห์หน้า
ไม่แน่ไม่ไม่แน่ใจก็เขามีคนมาร้องทุกข์กล่าวโทษเขาก็รับเลยได้เลยนี่
ครับ
มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษในความเห็นของผมนะ อยู่ๆเขาคงไม่ไปตั้งเรื่องเองก็อาจจะมีข้อกล่าวหาในนี้มีถ้ามีผู้มาร้องทุกข์เองเนี่ยมีผู้เสียหายเนี่ย ผมว่าเขาคงรับเองนั่นแหละ เพราะคดีพิเศษเนี่ยจริงๆก็อยู่ในอำนาจของอธิบดี ดี เอส ไอ เขาอยู่แล้ว เออ นี่แหละ ปีหกสิบศาลฎีกาตัดสินนะคดีไอ้ไอ้เขากระโดงเนี่ยไม่ได้เกี่ยวการเมืองหรอก
อืม
ปีหกสิบเนี่ยใครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมาเก่ง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ครับ
เอ่อปีหกสิบนะหลังปีหกสิบนะ รัฐมนตรีมหาดไทยคือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดากำกับดูแลกรมที่ดินนะ แล้วก็ อะไรอ่ะพอเลือกตั้งปีหกหก คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย นะ กำกับดูแลกรมที่ดิน ก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็คาราคาซังมาอย่างนี้แหละเป็นคดีการเมืองไหมเนี่ยผมตั้งคำถาม ไม่เกี่ยวเลยถ้าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยทำอะไรตรงไปตรงมาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลย
อืม
มันเป็นเรื่องของคนบุกรุกที่รัฐที่หลวงที่รถไฟแล้วแล้วศาลสั่งแล้วยังไม่ยอมออกแล้วก็เอาที่รถไฟมาหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง นี่ยังไม่รวมสร้างทับลำคลองสาธารณะ เกี่ยวการเมืองไหมเนี่ย ไปคิดดูเองกันแล้วกัน
ครับ
นะครับใครคุมมหาดไทยมาตั้งแต่ปีหกสิบ พลเอกอนุพงศ์ ต่อด้วยคุณอนุทิน เกี่ยวกับเรื่องการเมืองไหมล่ะ ไม่รู้นะ เพราะการรถไฟเนี่ยเขาเสียหายเขาอยู่เฉยๆเขาก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดถ้าเขาไม่ทำเลยเขาไปหลับหูหลับตาปล่อยให้เอกชนมาลงทุนเก็บเกี่ยวผลประโยชน์บนที่ดินรถไฟผู้บริหารรถไฟเขาก็เดือดร้อนน่ะเก่ง
ครับ
เขาจะเข้าใจไหม
อืม
เขาก็เจอหนึ่งห้าเจ็ดถ้าเขาอยู่เฉยๆเพราะมันไม่ได้ปล่อยไว้ที่รกร้างว่างเปล่าคุณเอาที่รถไฟมาหาผลประโยชน์โดยที่การรถไฟเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเข้าใจไหม เออมันก็แค่นี้แหละ
ครับ
ครับผมไม่ได้เกี่ยวการเมืองเลยไอ้คนตะแบงเกี่ยวกับการเมืองมันก็ตะแบงเรื่อยไป ตะแบงเรื่อยไป ครับ
อ่ะถ้า ท่านภูมิธรรมยื่นทูลเกล้ายุบสภาผ่านถ้าเกิดผ่านด่านแรกไปได้นะ
ครับ
คุณพยัคฆ์น้อยช่วยประเมินหน่อยหลังจากยุบสภาเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยตอนเนี้ยนาทีเนี้ยพรรคไหนจะได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบที่สุดครับ
มันก็คงไม่ต่างกันมั้งครับคนเขาก็มองว่าช้ำกันทุกพรรคนี่
ช้ำหมดนะแดงส้มน้ำเงิน
เออเออคนเขามองว่ามันช้ำกันทุกพรรคอะนะ แต่ผมมองว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้มันจะใช้เงินกันเยอะอะ เพราะมันช้ำกันทุกพรรคมันไม่มีกระแสอะไรสักพักหนึ่งไง
อ่ะทำไมครับ
มันอาจจะต้องใช้เงินกันเยอะ นั่นแหละ ผมเรื่องบอกประชาชนก็เลือกให้ดีตั้งหลักให้ดีกันแล้วกันถ้าคุณเห็นแก่เงินเนี่ยแล้วคุณอย่ามาโวยวายที่หลังกันแล้วกันประชาชนเนี่ย นะครับ อย่าอย่าอย่าโทษแต่พรรคการเมืองโทษแต่นักการเมืองนะโทษตัวเองด้วยเวลาเข้าคูหาเลือกเลือกพรรคไหนเนี่ย หนึ่งคือคิดให้ดีเลือกไอ้พรรคเบี้ยหัวแตกเนี่ย นะคิดให้ดีคิดให้เยอะๆพรรคเบี้ยหัวแตกห้าเสียงสิบเสียงยี่สิบเสียงเข้ามาแล้วต่อรองเป็นพรรคสำคัญขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
มีสสสิบคนเนี่ยสำคัญมากเลยพรรคนี้ คิดให้ดีหน่อยคิดให้เยอะๆ การเมืองเนี่ยคิดให้เยอะๆอย่าคิดว่าเฮ้ยได้เงินเขาสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งแล้วจะ จบแล้วคุณอย่ามาโวยวายที่หลังมันทำงานไม่ได้เรื่องอ่ะ คิดถึงอนาคตตัวเองอ่ะการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ของเรานะเก่งไม่ได้เรื่องของผลประโยชน์ของเขาหรอกอย่าไปบอกว่าโอ้ยการเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ของนักการเมืองไม่ใช่ ผลประโยชน์ของเราด้วยผลประโยชน์เก่งด้วยผลประโยชน์น้องสตางค์ด้วย ถูกไหม การเมืองเป็นเรื่องผลประโยชน์ของเรา หนึ่งคือจะคิดให้ดีเลือกพรรคการเมืองแบบพรรคเบี้ยหัวแตกเนี่ยเข้ามาแล้วเป็นรัฐบาลผสมเนี่ย ห้าเสียงสิบเสียงเนี่ยเป็นเรื่องทำไม รับเงินเขาอะรับได้ผมไม่ว่าหรอกแต่ว่าคุณคิดให้ดีๆนะรับเงินเขามาเนี่ย นะ
อืม
รอบเนี้ยเขาบอกจะใช้เงินกันหนักเพราะอย่างที่ผมบอกแหละมันบอบช้ำกันหมดกระแสไม่ค่อยมีหรอก นะครับกระแสก็น้อยกระแสของพรรคการเมืองก็น้อยลงอ่ะ
ครับ
การเมืองมันอ่อนแอไงผมจะบอกการเมืองพรรคการเมืองเขาทำให้การเมืองพรรคการเมืองเนี่ยอ่อนแอ แล้วคุณจะไปเลือกพรรคเบี้ยหัวแตกพรรคเล็กพรรคน้อยพรรค ห้าคนสิบคน มาทำไมเนี่ย เขาก็ต่อรองอ่ะพรรคสิบคนยี่สิบคนเนี่ยเสียงดังเหลือเกิน ยี่สิบมีสสยี่สิบคน จะเอามทหนึ่งอย่างเงี้ย นะ นี่กลายเป็นว่าพรรคมีสสนี่ พรรคมีสสหกสิบเก้าคนคุณจะเป็นแกนนำรัฐบาลผมว่ามันเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยเก่ง
อืม
ลองนึกภาพถ้าเขาตั้งรัฐบาลได้เนี่ยมันจะยังไงเนี่ย มีสสหกสิบเก้าคนแต่เป็น เป็นแกนรัฐบาลเนี่ย คุณเวลาประชุมที โอ้โหไม่ กล้วยสะพัดเหรอผมถามแค่นี้
ครับ
เออ มีสสหกสิบเก้าคนเป็นเป็นแกนนำรัฐบาลแล้วจะเป็นอะไรนะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยนะ อะไรเนี่ย ตั้งคำถามนะว่ามันอะไรเนี่ยมีหกสิบเก้าเสียงจะจะเป็นแกนนำจะเป็นนายก เวลาประชุมทีอะไรทีโหวตทีนึงคุณตายเลยนะเนี่ย มันก็โหวตแย่หนักกว่าเก่าอีก
สูตรพิสดาร
ฮะถูกไหมล่ะ
สูตรพิสดาร
เราก็เห็นว่ามันปิ่มน้ำกันขนาดไหนไหนเนี่ยแล้วเวลาโหวตเนี่ยมันแล้วนี่มีหกสิบเก้าเสียงเป็น ไอ้ไอ้พรรคยี่สิบเนี่ยพรรคยี่สิบคนยี่สิบห้าคนไม่บีบไข่ตายเหรออย่างเงี้ย ผมถามแค่เนี้ย
ครับ
ผมตั้งคำถามแค่นี้ว่าคุณมีหกสิบเก้าเสียง และไอ้พรรคยี่สิบห้าคนพรรคยี่สิบคนสสเขาไม่บีบไข่ตายเหรอ ครับเดี๋ยวรอกระบวนการกันแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวฝากคุณพยัคฆ์น้อยไป
ครับ
ใกล้ๆวงไพ่หน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะชวนคุยเรื่องวงไพ่นะครับ
ครับ
<laughs> ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หลายประเด็นเลยนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามเรื่องเล่าในวงไพ่จากบายพนักพยัคฆ์น้อย
ค่ะ
ต่อนะครับ